สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Ycar นะครับ วันนี้มีรถดีๆมาแนะนำนะครับหนึ่งคันคือ Honda ADV สามห้าศูนย์ นะครับ สามห้าศูนย์ นี่คือเครื่อง สามร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวน้องขออนุญาตดับเครื่องก่อนน้องนี้น้องน้องมาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
มาจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพโอ้โหก็คือว่าคันนี้เป็นยังไง detail ยังไงบ้างรถรถหนูเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองต่อไฟพี่ดูหน่อย
ค่ะรถพี่ชาย
อืมเดี๋ยวลองต่อไฟพี่ดูโอ้โหแสบตามากๆเลย body ใหญ่มากโหน้องขี่มาไหวเหรอครับเนี่ย
ไหวค่ะ
อือหือ
รถมันเบาพี่
รถมันเบาเนาะโอเค detail คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันโอ้โหแสดงว่าวิ่งน้อย
ใช่ วิ่งน้อยค่ะไม่ค่อยได้ไปไหน
สมกับราคาเนาะครับเนาะคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ของแต่งก็เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ body เนี่ยครับดูจากผู้หญิงเนี่ยขับได้เห็นไหมขับได้เนาะใหญ่มากนะครับ สวยกำลังดีแล้วก็มีของแต่งนะครับ ผมไล่เลย ตรงนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับสีได้นะครับเป็นสีเหลืองได้นะครับอ่าชุดแต่งอะไหล่แดงต่างๆนะครับ ครบนะครับคันนี้จะเน้นเป็น feel โทนดำตัดแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวของ crash bar นะครับผมตรงนี้ลากยาวเลย แล้วก็มีตัวที่ใส่น้ำแก้วน้ำนะครับกันล้มครับผมกันล้มตรงนี้อ่ามีของแต่งแทบทั้งหมดเลยนะครับมีชุดแต่งสีแดงนะครับพรบก็ยังแดงนะครับกรอบทะเบียนหลังก็ยังแดงนะครับโอ้โหแล้วก็ตัวกล่องหลังนะครับ ตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับด้านหลังเป็นพรม สาม ดี นะครับผมด้านใน เก็บจุของได้เยอะนะครับ นี่เป็นไงล่ะ แจ่มแมวไม้ detail ไมล์ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ยางหลังยังแน่นอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกมาดูนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกมาดูก็สามารถดูจากคลิปได้นะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ เพจสวยๆนะฮะไม่มีล้มนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน และตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้และ detail สำคั
君の虜になってしまえばきっと。
ญนะผมคันนี้ก็คือจะเป็นในชุดของก้านเบรกนะครับ คู่ซึ่งปรับระดับได้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีตัวตุ๊กตาแฮนด์นะครับ สีแดงอ่าแล้วก็ตัวโมโตเทคนะครับ ตัวนี้ ของครบครับคันนี้ของครบ ตัวชิวสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องผู้หญิงสาธิตนิดนึงอ่าปรับลงนะครับ อารมณ์แบบชิลซิ่งนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นได้ด้วยนะครับ อารมณ์แบบ touring นะครับให้เจ้าของลองดู อันน่ะก็คือว่า
ที่จริงไม่ได้ยากนะแต่ว่ามันยาก
<laughs> แต่คือผมมีมือเดียวนะครับ น้องก็มีสองมือก็จัดได้นะครับผมเดี๋ยวน้องลองดับไฟให้พี่หน่อยได้ไหมโอเค เดี๋ยวพี่ดับเองก็ได้ครับ น้องบอกว่า ยืมรถมารีวิวใช่ไหมโอเคนี่เห็นไหมคันนี้นะครับผม ADV นะครับส มห้าศูนย์ ถามผู้หญิงก่อนว่านั่งสบายไหมถ้าเป็นผู้โดยสารตอนหลังสบายไหมครับ
สบายค่ะแบบมีพิงมีพิงหลังด้วย
พิงหลังตรงนี้ใช่ไหม่
ใช
มันเป็นยางเนาะมันเป็นยาง
สบายใช่มันนิ่มนะ
อืมนิ่มแล้วกุญแจนะเป็นยังไงบ้างกุญแจสวยไหม
สวยค่ะเหมือน
สวยเหมือนเจ้าของไหม
เหมือนกุญแจรถยนต์เลย
อืมสองปุ่มเนาะ ห้อยด้วยโอ้โห
ห้อยด้วยค่ะ
ก็คือสามารถพกพาได้นะครับมีโหมดหลายฟังก์ชันนะครับการขโมยแล้วก็เรียกหารถ ได้นะครับผมก็ cover ครับคันนี้ ถังน้ำมันก็กดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีกรอบน้ำมันด้วยนะครับผมกันรอยนะครับเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับแล้วก็จะมีตัวกันรอยตรงนี้ด้วยนะครับพื้น นะฮะ detail ก็ประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจ นะครับอยากจะมาดูก็มาดูได้นะครับผมผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทให้ดูได้ไหมจ๊ะ คนสวย นะครับแค่กุญแจอยู่ในระยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันหน่อย จัดเลยครับ โอ้โหเดินเงียบเดินนิ่งนะฮะ ADV สามห้าศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนขับขี่กันหน่อยแล้วกัน test drive นะครับว่าจะเป็นยังไงครับคันนี้ ราคาก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย